สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้ที่นี่นะครับ มีรถสวยมือเดียวป้ายแดงสุดหรูมาฝากหนึ่งคันนะครับ ออปชั่นจัดเต็มครับ รุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบาย มือเดียวป้ายแดงครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดสี่ Q ท็อปสุดปี สองพันสาม นะครับ รถสวยสภาพดีงาม ราคาน่าจับจองนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้สุดหรู เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไร ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ อยู่ใกล้ไปดูรถอยู่บ้านไกลนะครับ จะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ รถสวยสภาพดีงามสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของดูแลมาดี รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ ภายในก็สุดหรู คันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส แอร์แบ็ก สี่ใบครับตัวนี้ ภายในสวยหรู ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้าครับ นี่นะครับ ลองชมดูได้ ลองเช็คดูได้เลยครับ อยู่บ้านใกล้ ไปลองขับดูได้ครับ ให้ลองขับได้ครับ สบายใจเลย ไปดูรถตรวจสอบทดลองขับ จะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ สะดวกสบาย นั่งสบายครับ เบาะใหญ่ นั่งไกลๆ ขับไกลๆก็สบายครับ สุดหรูครับกับออปชั่นของ Camry นะครับ ไม่เป็นรองใครแน่นอน ไปดูรถตรวจสอบทดลองขับโดนแน่นอนครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับ เช็คและการันตีสภาพมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นเช็ครถไม่ได้นะครับ เราช่วยดูช่วยส่องมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ มีรถให้เลือกชมมากมายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับผมก็คัดรถสวยๆ คัดมาจากคนที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในงานของเขานะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเช็คเองหรือทำเองทุกอย่างนะครับ แค่รู้ว่าใครทำให้เราได้เช็คให้เราได้ นั่นคือดีที่สุดครับ รถสวยสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่ออยู่แล้วครับ การันตีโครงสร้าง ส่วนเกียร์เครื่องยนต์ท่านไปลองขับดูก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยเดิมบางครับ หน้าเดิมหลังเดิม ห้องเครื่องก็ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากว่าท่านชอบนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพดีไม่ต้องไปเดินไม่วนหาเองนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมเองด้วยครับ คันนี้เราก็เช็คและคัดดูแลมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ รถสีบรอนทองนะครับ สวยสะอาดหรูหราในสไตล์ของ Camry ครับ ลองชมดูได้ครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับคันนี้ ฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยครับ ตัวนี้ใครชอบทรงหรูๆราคาแสนกลางๆ ได้ขับ Camry ในสไตล์กว้างขวาง ไปกันได้หลายคนขับใกล้ไกลสะดวกสบายครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ นอกเมืองก็จะมีสัก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบครับ แต่ถ้าท่านบางคนอาจจะเอาไปติดแก๊สก็เป็นอีกเรื่องนะครับ แต่คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ถึงจะติดแก๊สก็อึดถึกทนนะครับ รุ่นนี้ทนแก๊สมากๆนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้สวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อไม่ติดแก๊สครับ ใครที่ชอบนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสวยสภาพดีมีมาให้ชม ลองเลือกและชมดูได้ครับ การันตีเลยครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อ รถสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมนะครับ ออกมาใหม่ๆ รุ่นนี้ก็มีล้านห้าล้านหกนะครับ ตอนนี้ก็ขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท